สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเทคนิคดีๆที่จะมาให้ความรู้กับท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการฟักไข่ด้วยดินกันนะครับ ซึ่งวิธีนี้นะครับจะช่วยลดอาการป้องกันไข่แห้งฝ่อได้เยอะเลยทีเดียว ส่วนวัสดุอุปกรณ์นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับเป็น ภาชนะเหลือใช้ในครัวเรือนนะครับ ซึ่งแนะนำเป็นภาชนะที่ไม่มีรูนะครับ สองนะครับก็จะเป็นดินหรือว่าทรายก็ได้ครับ สามก็เป็นไข่ที่เราเตรียมไว้สำหรับการฟักนะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการฟักกันเลยครับ ครับสำหรับดินนะครับ ผมแนะนำเป็นดินที่ปลอดสารเคมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินหรือทรายนะครับ ก็ให้มีความชื้น พอเหมาะสมนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่แห้งจนเกินไปนะครับท่านผู้ชม ขั้นแรกนะครับให้เรา ตักดินหรือว่าทรายใส่ภาชนะได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ครับท่านผู้ชมเมื่อ เรา นำดินหรือว่าทรายใส่ภาชนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราก็ นำไข่ที่เราเตรียมไว้สำหรับการฟักนะครับนำมาวางได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการวางนะครับ ให้บริเวณ ผิว ตรงนี้นะครับ คว่ำลงนะครับ นี่นะครับ เมื่อวางเสร็จนะครับ ให้เรากดลงไปเล็กน้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราใช้น้ำนะครับ ถ้าใครมีเวลาว่างในแต่ละวัน แนะนำให้วันละครั้งนะครับ เราจะ เราจะใช้น้ำ พรมให้นะครับ ถ้าใครมีกระบอกฉีดน้ำก็ให้ใช้กระบอกฉีดแทนนะครับ นี่นะครับ พรมให้แบบนี้นะครับ ไม่ต้องพรมให้เยอะนะครับ ให้สังเกตดูลักษณะของดินด้วยนะครับ ไม่ให้ดินเปียกแฉะจนเกินไปนะครับ หรือว่าจะใช้วิธีการนำไข่มาจุ่มน้ำก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับทำจนครบทุกรังนะครับ อย่างน้อยวันละครั้งนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาถ้าใครมีวัสดุ ไม่ว่าจะเป็นฟางแห้งหรือว่าหญ้าแห้งหรือว่าจะเป็นผ้าเหลือใช้ก็ได้นะครับ ซึ่งมีน้ำหนักเบานะครับ เราก็จะนำมา วางทับบนไข่ไว้นะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ ช่วยในการช่วยไม่ให้ไข่แห้งฝ่อได้นะครับ ส่วนการนำไปวางนะครับ ให้วางในที่ที่ร่มไม่มีฝนตกใส่นะครับ หรือว่ามีหลังคาก็ได้นะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การฟักไข่ด้วยดินนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ